ยาสีแขว
มา กระตาหมามันยังบ่มีหนยา
เอากูว่าเสียใส่กูก็หลงตัวล่ะ
ไปไปไปขนมไปโป่งบ่บ่คอยเกี่ยวกัน
มึงไปโป่งบ่คอย
มันเหยียบมันเศร้า
แต่กูเอาไปปุ่น เพราะว่ามันคอย มันต้องเอาไปไว้กลางปุ่น มึงไปก่อนก็ได้
มันสิบ่ได้หนังบ่คอยไป
ไอ้เราเทียนน่ะ
ใส่ไผ่
แค่นั้นบ่ มันอยู่บ่
เออ อยู่
ตั้งอยู่บ่
นี่น้ำนี่ใน น้ำส้มน้ำหวานเลี้ยงเพิ่นให้เพิ่นให้เมือ บ่ให้อยู่นี่ดอก
บ่ได้เอามากันเลย เล็กไผ่
หยาดมึงเปิดเป็นบ่หยาดนี่
หือ
นี่
มันมีแนวเปิด
เอ้า
ไผ่ไผ่
เด็กไผ่มึงเปิดเป็นบ่ กูเกิดมาบ่เคยเปิด
มาเปิดเบียร์ให้เพิ่นแหน่
ไปบ่วงมาเปิดเบิ่งนี่เบียร์นี่
มันสิเปิดอยู่จังมันอื่นกัน
บ่ ข้อยเปิด เปิดบ่เป็น
เปิดบ่เป็น
เขาบ่ได้กิน เอาพี่
มันบ่เคยกิน มันเปิดบ่เป็น
โอ้ มันเอาขวดน้ำ
ลางคนก็กิน
เออ มีแต่คนอื่นแพงให้กู
ตั้งไว้จังใด เอาแจ้ๆ บ่มันนั่นน่ะ ข้างหน้า
ตั้งไว้ข้างๆ
เออ นั่น กะว่าสิบ่ล้ม เออ
เอาจอกมา จอกมา
น่ะ จังซั่นติ สิได้ประโยชน์หยังหลานอีเทียม
อืม
ให้เป็นก็ให้เป็น
แม่นบักนั่นเฮ็ด
ซ้ำกัน
บ่ ไผสิเฮ็ดหยังมัน
เอื้อยจะว่า
มันให้คุ้มเอาซื่อ
เต้าพอเถิงคืนก็ให้แม่งเงิดคืน
อืม
ลูกพ่อแม่บ่เอา
พอแล้วล่ะ อย่าเต็มแฮงหลาย
บ่ได้เต็มแล้ว แผ่นใหญ่ๆ
พี่ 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 พี่
ของมัน
ทางมัน อันนั้นล่ะ
คือว่าเอาเป็นเทนี่ เราหนึ่งเท เออ เออ หนึ่งเท
ให้เอา มันเล็กไข่น่ะ
เอ้า
ได้บ่ บ่มันปลาเขานี่สิบ่เฮ็ดจังได๋อะ
หมอดก่อนรู้จะค่อยหนี จะซื้อได้ซื้อจับ จับมาแต่จังหวัดพุ่น ว่ามันตำหนิ
เพิ่นนำหมดเฮือนเลยได้
เออ เขาฮู้ซ้ำว่าผู้ใดเฮ็ด
กฎหมาย จูดป่าจูดธง
ดอกไม้นี่ดอกไม้
ดอกไม้ก็
ขันห้า เฮ็ดไปตามระยะ ตัวนี้ตั้งไว้
ขันห้าก็อยู่หั่นละ
นี่ก็เหล้าหนึ่งเท น้ำส้มน้ำหวาน
ใช้น้ำอีหลี น้ำอีหลีกันนั่นเอง
เอามาอยู่ตัว
ก็กูเอาแล้วน้ำอีหลีนี่ แต่ว่ามันบ่เต็มเท มันก็เทลงให้มันเต็ม น้ำน่ะแก้วหนาน่ะ
เนาะ
อยากกูอยู่หิวน้ำ เอ้า
เอาไผ่ออกมาไต่
แล้วละฝามัน
เสือนมันจัด
เดี๋ยวมันจัดการของมันอยู่ ดองนี่ก็
ให้ละฝามัน
ก็
ฝามันอยู่นี่
ฝามัน
ฝาเบียร์
มันจะกินหมดอ่ะ
ไอ้มึงเปิดลงหันเอาไว้ใส่แม่บัว
ตกลง
ลงนี่
บ่ได้อยู่ในตักหญ้าก็เดียวกัน
ผมมีของเขา
ผมไปของเรากูเก็บ
ที่มีหอดเสือ เสือเพิ่น
เสือเพิ่นมาเอาขวัญ
น้องก็เสือขวัญนี่มันหนีเว้ย
ไปเอาให้
ใส่เทียนตีแล้วนั่นเทียน
ใส่ดอกไม้จะคู่เหรอ
หาคู่ เอ้า นี่ใส่เทียนก่อน
เทียนยังสิตัวน้อย
เอาตัวใหญ่ก็ได้ ตัวใหญ่กูก็ซื้อมา บอกว่าเอาตัวใหญ่นำตัวน้อยนำ เตรียมกับไปเอามา
บัดนี้ก็ใส่สาม
สี่ตัวมันหล่น
จะแม่นเนาะ
มันอ่อนเนาะ
เหลือมกเหลือใจ
มันเหี่ยว
ไก่ก็มันนั้นนะ มันก็จะเดือดร้อน เขาสิปลูกบ้าน
เออ เขาสิคูนดินมาให้
ก็สิตั้งพวกขายของคนน่ะ ตั้งเบิ่ง ตั้งน้ำหมู่นั่นล่ะ โคตรห้วยดากมันแหน่ โคตรดากมัน ก็อันมึงเอาล้นดากมันตั้งมันอยู่อยู่ดอก
บ่ มันล้นไปตั้งกับผู้ใดนี่เสีย
ไปตั้งกับผู้ใด มันรถส่งไว้
อยู่ ตั้งรถด้น จับไว้
ออกมาจากบ้าน
แล้วออกมาจากบ้านสิม
สิมแล้วสิเมือ
เอาบ้านสิมแล้วสิเมือ แล้วก็ขี่ข้างทางนั่นล่ะ เราบ่ได้ขี่กลางทางดอก บัดนี้ขี่มา บัดนี้รถมันสวนกัน
เออ
รถมันเสีย
รถมันสวนกัน บัดทั้งพี่ทั้งฟังมาแต่ทั้งบ้านไฮเลิงนั่นเปิดไฟสูงมา
เออ
แล้วว่า
เราบ่เห็น
พอเปิดไฟสูงมา บัดนี้ทั้งรถมันทั้งพุ่น ก็เลย
ไฟมันก็ปะทะกัน
ไฟมันปะทะกัน แนมเห็นบ่ชัด
มันก็บ่ค่อยแนมเห็น
ก็เลยหลีกออกทางข้าง
จักรยานก็บ่มีไฟ
ผู้ตำนั่นบ่หลีกออกทางข้าง
เออ ผู้ตำหลีกออกทางข้าง หลีกออกข้างๆ ทาง
ขี่จักรยาน
เออ
กิ้งไว้ก็ได้ตัว จับไว้โดนๆ จะค่อยเอามือขึ้น เออ ส่ำนั้นก็ได้
หนึ่งก็เอา
โอ้โห รถตั้ง มาเด้อ อย่าลืม
เอาดอกไม้
เอาดอกไม้ยกขึ้นติล่ะ
ยกขึ้นใส่เพิ่น บอกเพิ่น
เออ
เอามาหา
ไปเราคำหมากที่ไอออก
แม่ธรณีขอเจ้าที่เจ้าทางนำหมู่นี้ขอขวัญ
เอาให้ แม่ดำเด้อ
แม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทาง
เอามาพี่ดอกไม้ให้ยายดำ
ผู้อันนั้น อ่ะ ถือเอาผู้นึงก็ได้ตัว
เออ
โตละโต สัมมา สาธุ พระธรรมพระสงฆ์ ไป คุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ คุณครูบาอาจารย์ คุณพระแม่ธรณี คุณพระแม่คงคา คุณพระแม่พระพุทธ คุณครูบาอาจารย์ พระองค์ที่รักษาอยู่ในโลกนี้ มีหูแจ้งพระตาทิพย์มื้อนี้ พวกผู้ขาสิได้มาขอขวัญนายเสริมดวงธนู
กลับบ้าน
เอาไปสู่ร่างสู่คิง คือว่าได้ประสบอุบัติเหตุ อยู่ที่นี่ ได้มาไถ่มาถอน สิได้มาเอาขวัญได้ขะน้อยบัดนี้ เอาไปสู่ ไปอยู่ในร่างในคิง ให้ฮู้เมือเนื้อเมือตน ให้เซาเจ็บเซาป่วย ให้ฮู้เมือ ให้แจ้ง ให้หมอเพิ่นรักษาได้ ให้ฮู้ ให้ส่งทางรักสมรักษาให้มันแจ้งทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าปิดอย่าบัง ได้มาเลี้ยงมาเกื้อมาเอาขวัญไปสู่ร่างสู่คิงแล้วได้บัดนี้ บอกแม่เจ้าธรณีหมากสี่คำ
เห็นมาหมด
ยาสี่กอก ผ้าหวานก็ 400 เห็นมาแลกไอ้เหล้าหนึ่งเท ไอ้เบียร์หนึ่งเท น้ำส้มน้ำหวานทุกสิ่งทุกอย่าง ได้มาไถ่มาถอนได้บัดนี้ ปล่อยขวัญนายเสริมดวงธนู เมือบ้าน เมืออยู่เฮือน เมือไอ้สู่ร่างสู่คิง ให้ฮู้เมือ ฮู้เมือตน ให้ฮู้เมือ ฮู้ว่าเจ้าของเจ็บป่วย แล้วก็ให้หมอเพิ่นได้ซอยได้เลย
รักษา
หวานถูกยาเพิ่น
เสียงสิ่งบ่ดีบ่งามให้ปลดปล่อย ตกถอยออกไป เจ้าที่เจ้าทานก็ได้ ผู้เอาขวัญไว้ก็ได้ ปลดปล่อยให้ไปสู่ร่างสู่คิง ให้ฮู้เมือเนื้อเมือตน บัดนี้ให้ฮู้ว่าเจ้าของเจ็บป่วยอิหยังก็ให้คืนร่างคืนคิง ขวัญก็ให้ไปสู่ร่างสู่คิง ได้บัดนี้มาเอาแล้วได้ขะน้อย แม่เจ้าธรณีก็ให้ป้าให้ปล่อยไป มาไถ่มาถอน เจ้าที่เจ้าทานทุกตนทุกโตที่รักษาอยู่ในนี้ เพราะว่าปลดปล่อยถอยถอยล่อลองไปได้บัดนี้ สิเอาขวัญเมือแล้วได้ขะน้อยบัดนี้ มีผ้าขวัญ มีเหล้าหนึ่งเท ไอ้น้ำส้มน้ำหวาน น้ำเปล่า หมากสี่คำ ผ้าหวานสี่ผ้า แล้วก็ไอ้ผ้าขวัญ เสียงไข่เสียงข้าง ให้คนมาปล่อยซะ เจ้าที่เจ้าทาน บัดนี้มาไถ่มาถอนเอาแล้ว ให้มีฤทธิ์มีเดช
ปล่อยมาเด้อ
ขอให้ได้ให้เห็นให้ ปล่อยขวัญได้บัดนี้ สิได้หาขวัญเมือ สิเอาไปใส่อยู่โรงพยาบาลพุ้นได้ขะน้อย สิไปผูกอยู่โรงพยาบาล นำร่าง นำขวัญไปใส่ร่างอยู่พุ้น ฮู้เมือตนเมือโตได้ปลดปล่อย
สอน
ปลดปล่อยลอยลองเอาเด้อขะน้อย มาไถ่มาถอน
ไปไล่บาด ปล่อยขวัญมาเด้อบาดนี้
เออ เออ
ขวัญ เราเมืออยู่บ้านอยู่ซองนี่ละ
จะมาอยู่ป่าอยู่ดง มันบ่ได้ไปได้ถอนเมือก็บ่ โอ้ย
ไปเอา
เงิน 24 บาท
เออ เงินก็อยู่หั่นล่ะ ยันมันใส่แล้ว
นั่นนะ นี่ ตั้งอยู่หั่น เออ เอาวางใส่ในขันห้านั่น
ไปในดอกไม้เพิ่นนั่นนะ เทียน โอ้ ในอันนั้นช่วย โอ้ มาเด้อ พี่อ้าย เมือเด้อ บ้านเด้อ
นี่ใบมัน นี่ใบ
ยังมีหยังดอก
มีบ่ล่ะ
แฟนมาอีก
ปล่อยมาพี่อ้าย ปล่อยมา เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ปล่อยมาให้ลูกให้หลานเอาเมือเด้อบาดนี้ โอ้ มันมีเต้นดอกดองแดงๆ เลยเนี่ย มา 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 พี่อ้ายมา สิลูกน้องนุ่งมาเอาเมือแล้วได้นี่
เด้อ พี่อ้ายเสริมเอ้ย มานำเอาขวัญแล้วได้บัด
เออ มานำเอาขวัญแล้วมาเต็ม ปล่อยมา ปล่อยมา เจ้าที่เจ้าทางน้ำหมู่นี่ก็ได้
ตั๊กแตนบ่เห็นพ่อน
บ่ บ่มีพ่อจักแนว เอา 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 ปล่อยมา ลูกหลานมาเอาแล้ว น้องนุ่งมาเอาเมือแล้ว โอ้ย อันนี้ก็ขอ
เห็นบ่ในอันนั้น ในบนดินเขียวๆ นั่นบ่ฮะนี่เนี่ย
เออ ให้แม่บัว
นั่นได้เห็น ปิวๆ
ตัวไหนเต้นจับเอาตัวไหน
มันบ่เห็นดีดที่หาวะ
นั่นๆๆๆ
มา มา พี่อ้าย มาเมืออยู่บ่ต้องอยู่ดอก
ใส่
ได้ละเนี่ยนี่
ปล่อยมา ปล่อยมา
นี่มีอีหยังบินอยู่แดงๆ มาหั่นน่ะ
มา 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 พี่อ้าย สิพาเมือมาอยู่บ้าน เดี๋ยวจะมาอยู่แถวนั้นนี่มันบ่ม่วน มาอยู่บ้านอยู่ซอง
ได้อีแหวน
เออ เอาไปผูก
ไอ้ต้นหนึ่งเอาไปผูกใส่ได้ไว้ใส่ผ้าขวัญเลยเด้อ บ่เลือกว่าน้อยว่าใหญ่
ให้เพื่อนผูกแล้วก็ใส่ผ้าขวัญไว้ มาเด้อพี่อ้าย เมือบ้านเมือซอง
บ่ มันสิได้ลูก ผูกคอมันนี่ติโว้ย ผูกโตมันก็สิบ่อยู่ เออ เออ
เอามา ตัวน้อยก็เอา ตัวใหญ่ก็เอา แต่มันได้
แตนพอ
อันนี้เอาไปผูกแขนเราบ่ปะนี้
เออ
เอาไปผูกแขน
ตั้งแต่พ่อบักม่วนแหลมไปจับมันลุก ก็ยังบ่จับ
เป็นน้ำเศร้า
อ่า
เศร้าตัวจัง
เอาลงทางใต้ๆ มันสิปิ้วหนี
ไปจับ ให้เขาไปจับมันลุก
แล้วเอาขวัญกลางคืนหาเอาคนใด
นั่นอันนั้นตกลง บ่